ก็สามีเขาก็อยู่ประเทศอังกฤษ คือนาย เอ็ดวิน เอ็ดวินอยู่อังกฤษนะคะ ต้องการจะมาอาศัยที่ ประเทศไทยจึงต้อง ขอย้ายเงินมาอยู่ประเทศไทยด้วย ขอให้นาย เอ็ดวิน อยู่ประเทศอังกฤษขอให้เขาทำธุระการ ด้านการเงินขอให้ลื่นไหลเหมือนกับปลาไหลอย่าได้ขัดได้ข้อง ขอให้ลุล่วงไปด้วยดีขอให้ปู่จงประทานพรให้นายแอด แอดมินนะคะ แอด วิทเนาะแอดวิทอยู่ อยู่ประเทศอังกฤษนะคะขอให้เขาทำธุระ การเงินย้ายมาอยู่เมืองไทยอย่ามาอาศัยอยู่เมืองไทยขอให้ราบรื่น ขอให้อย่าได้ขัดได้ข้องขอให้ลุล่วงไปด้วยดี ขอให้ ทำเสร็จภายในสามวันเจ็ดวันนะคะปู่พาลาวิจิตรพาลา พาลาวิจิตรนะคะ นาคราชแล้วก็แม่โสระพีโสรดาเจ้านางสองพี่น้อง เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าห้วยเจ้าฮูเจ้าภูเจ้าเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงบันดลบันดาลให้นาย เอด วิท เอด เอ็ดวิทอยู่อังกฤษขอให้ทำธุรการนี้ขอให้สำเร็จสำเร็จภายในสามวันเจ็ดวันด้วยเถินถ้าสำเร็จแล้วจะมา สม สมนาคุณ ถวาย คือผลไม้เก้าอย่างนะคะสาธุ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 ขอให้สำเร็จสำเร็จด้วยเถินพรอันนี้เขาไปทำอะไรก็ขอให้ลื่นให้ไหลนะปู่นะขอให้ช่วยเขาด้วยสาธุ
ขอพรแล้วก็รำนะคะ ดูค่ะ อันนี้จะรำสองท่านนะคะ คือขอพรแล้วก็รำค่ะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ช่วยเทพเทวา ให้มา
ขึ้นใหม่
บันด ร
แล้วล่ะจ้า ดู เดี๋ยวเรา แยกร่างไป ช่วยดันนะคะ คุณสราตรีพี่ พี่ขุนสวัสดีครับ พี่ม้าสวัสดีจ้า
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนโยบาย
รับทราบค่ะ
ผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็น
สุขกายสบายใจ
สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋
สุข ในการ
ย
ทำงานนะคะ ร้อยสองไลค์ดันดันต่อจ้า ดูแม่คำใสรำกันค่ะ ใช่ใช่ดูรำไปด้วยนะคะ จะได้เพลิดเพลินนะคะ ทำงานไปด้วยรำไปด้วยนะคะ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม
จะได้เพลิดเพลินนะคะจะได้ไม่เหนื่อยเนาะ
ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู
เดี๋ยวก็จะมีแก๊งจำปารำนะคะ
สมดามนั่นละแม่นดังใจ
อย่าทิ้งไปไหนนะคะ อย่าลืมนะคะ
สมพรละสมพรเฮา